สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคน มา ทำคลิปสอนนะทุกคนคือช่องเราก็คือช่องแห่งการสอนนั่นเอง ก็คือเราจะต้องแบ่งปันความรู้ให้กับ ชาวเกมซากุระนะทุกคนสำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาสอนทำเวลาเพื่อนตายอ่ะใช่ปะ เราก็จะไปชุบชีวิตเพื่อนเว้ย บางคนที่มาเล่นเกมนี้ใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะว่ามันชุบชีวิตได้ ก็มันจะมีประมาณ2วิธีนะทุกคน วิธีแรกก็เดี๋ยว ขออุ้ย โอ้โห ชุบชีวิตตัวเองก่อนไหมเนี่ย เมื่อกี้เราโดนฆ่า เอ้ย เราโดนรถชนนะทุกคน จะชุบชีวิตคนอื่นแต่ตัวเองดันตุยนะ เราจะชุบชีวิต เราจะฆ่านางคนนี้นะทุกคน แต่เราต้องเอาไปไกลๆก่อน ไม่งั้นเรา โดน ตำรวจจับแน่ ใช่ หล่อนต้องอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็จะยิงนาง ให้ตุยนะทุกคน ตุยก็คือตายนั่นเอง นี้เราก็จะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอานางอะไป ที่โรงพยาบาลนะทุกคน นี่ เห็นปะ ได้แล้วเสียเงินแค่ 3,000 บาทเองนะทุกคน ดูสินางก็จะแบบ อันนี้แล้วอะทุกคน ต่อมาเหรอ วิธีต่อมาก็น่าจะแบบเอาไปที่ศาลเจ้า อุ้ย เราต้องรีบยิงไม่งั้นจะตาย คลิปนี้อาจจะพูดแบบไม่รู้เรื่องนะทุกคน เพราะว่า งานเร่งงานด่วน ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์แล้วทุกคนช่วยคิดคอนเทนต์นะ ตำรวจมาแล้ว เราก็ปิดก่อนนะทุกคน เรายังจะไม่ฆ่าตำรวจใดทั้งสิ้น เอ้า ทำไม โอเค เราก็จะไปที่ศาลเจ้า มันต้องมีเงินเท่าไหร่นี่แหละ ใช่อันนี้ปะ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน มันน่าจะ เป็นอันนี้ อันไหนวะ มันต้องมีเงินอีก 5,000 นะทุกคน คือแบบ เราว่าเอาของโรงพยาบาลจะดีกว่านะ โรงพยาบาลคือไม่แพงเกินไปนะทุกคน 5,000 เยนนะ อันนี้มันแพงเกิน เพื่อนของเราก็แบบ คิดอยู่นะตอนนี้ เราก็จะทำให้เพื่อนของเรา นี่กดตรงนี้ ทุกคนก็เนี่ยเห็นปะ เขาก็ไม่ตายอ่ะ เห็นไหม โอเคทุกคนหวังว่าจะเป็น ประโยชน์สำหรับใครที่แบบ เพิ่งมาเล่นเกมเนี้ยเนาะ หรือว่าที่ใครรู้ก็แบบอย่าดราม่านะทุกคน แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนคนอื่นนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย